เออสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านไทยนะคะ ก็ยังมาอีกทางนะคะ ก็เลยงงๆทางอยู่ค่ะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้มาร้านไทย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันดีกว่านะคะ ค่ะ ก็เป็นงงๆมึนๆอยู่นะคะ แต่ดูของในตู้แช่เหมือนมีไม่ค่อยเยอะนะคะ อย่างนี้แหละค่ะมึนๆงงๆพอเดินเข้าผิดทาง อันนี้คืออะไรเอ่ย อุ๊ย กระเทียม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ของในตู้แช่ เอ๊ะ นึกว่าเขาจะปิดร้านนะคะ ว่าไป นี่นะคะ โอ๊ย ขนมถ้วย <chuckles> อยากกินนะคะ ซื้อแล้วได้ถ้วยด้วยหรือเปล่าคะนี่ <chuckles> ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นยังไงคะ ก็นึกว่าอยู่ประเทศไทยดีเอง ข้าวต้มมัดก็มานะคะ คือขอแค่มีเงินนี้ก็คงจะได้กินหมดนะคะ แต่ว่าทำไมมันแพงจุงคะ เองก็ไม่กล้าซื้อหรอกค่ะ บางอย่างแพงเกิน เออ อันนี้คือเครื่องดื่มแบบไหนคะเนี่ย ไม่ได้อยู่ไทยนานก็เลยไม่รู้ค่ะว่ามีอะไรฮิตมั่ง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ของเกาหลีแน่เลยนะคะ จริงค่ะ บางทีก็เงินมึนๆงงๆอยู่นะคะ เพราะเราไม่ได้ อัปเดต อันนี้เครื่องดื่ม อันนี้มันของไทยเราหรือว่าของญี่ปุ่นหรือว่าของเกาหลีคะ อันนี้น่าจะเป็นของจีนไหมคะ ข้างล่างนี้ อุ๊ย งงไปหมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นตีนไก่ที่เขาแกะแล้วนะคะ อุ๊ย เพิ่งเห็นนะคะ นี่ปกติเจอจะแบบเป็น ตีนแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไปแกะเอง แต่ถ้ามาเป็นอย่างนี้เลย อุ๊ย เพิ่งเห็นนะคะนี่ ราคา ก็ แรงอยู่นะคะ นี่คืออะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ กลูเตน เป็นแบบที่คนแพ้แป้งนะคะ มักกะโรนีที่คนแพ้แป้งกิน ยังว่าจะได้อันนี้ไหมคะ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่าเอ่ย เหมือนไม่มีนะคะ นี่แหละค่ะ เหมือนของยังไม่มานะคะ มีแต่เส้นแห้งๆเลยค่ะ อันนี้เป็นนมข้นหวานมะพร้าวเหรอคะ เอี้ยงก็เพิ่งรู้นะคะว่ามีอย่างนี้ด้วย <giggles> น่ารักค่ะ ใส่กาแฟมั้งคะตัวนี้ อุ๊ย แต่ราคาไม่น่ารักเลยนะคะ เออ น่ารักค่ะ อุ๊ย เห็นแล้วก็น่ารักนะคะ แบบอย่างนี้ จะได้อะไรไหมเนาะนี่ ดูก่อนนะคะ มันต้องได้สักอย่างค่ะ ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ตั้งใจไม่ค่อยได้มานะคะ <chuckles> ได้แล้วค่ะ พริกสดที่ยังไม่แช่แข็งนะคะ เออ ก็ว่าแล้วค่ะว่ามันต้องได้ ถ้าได้มาร้านไทยจริงๆนี่ พริก แช่แข็งก็มีนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่อร่อยเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่รู้สึกว่าของจะไม่มีเยอะนะคะ หรือว่าเขาเพิ่งเปิดร้านคะนี่ยังไงคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้พริกไทยเม็ดนะคะ นี่นะคะพริกไทยเม็ดเรา อันนี้คืออะไรเอ่ย แปลไม่ออกค่ะ อันนี้ก็คือของที่ยังซื้อมาจากร้านไทยเมื่อกี้นะคะ ที่ไปแวบมา อันนี้เป็น โซดามั้งคะ เลมอนโซดานะคะ นี่ก็ลดราคาอยู่นะคะ โอ้ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็นี่ไงคะ สาหร่ายนะคะ สาหร่ายตัวนี้ก็อร่อยนะคะ แต่อันนี้ก็คือลดราคาค่ะ คือเหมือนเขาใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ ก็เลยนำมาลดราคา แต่ยังก็ซื้อนะคะ ไม่วอรี่ นี่ค่ะ ก็ได้ เห็ดเข็มทองมาหนึ่งแพ็ค แล้วก็พริกแค่นี้นะคะ ก็หมดไปอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ยูโรนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คืออยากซื้อ